จะส่วนต่างมันจะได้เยอะไหม
นายอินงามแพง
ขนาดแหละคิดว่าส่วนต่างจะได้เยอะ
นายศิวายุสารเดช
ข้าวแห้งสิบห้าบาทเกินสิบห้าบาท ข้าวแห้งใช่ไม่ใช่ข้าวเปียก
นางเทวีจันสุข
ที่จะเบิกที่จะประเมินจากราคาข้าวแห้ง ถ้าเกินสิบห้าบาท ไม่ได้ส่วนต่าง
นางเชิญชมอุ่นแก้ว
ลืม
นางเรืองรุ่งอุ่นแก้ว
ลืมพอคุณจบ
นางสาวสุทวินอุ่นแก้ว นายเงินหมื่นชื่นใจ นางสมใจ นายสมพิษปางศรี นางพิมพิถาบุญพา นายวันชัยวรวงศ์ นายสวัยสมอินทร์ นายวัฒนาอารมณ์ นายโกวิทสมอินทร์ นายเกษมสันต์นวิสา นายชาญเวชสบาย นายวินยูศรีลาย มือคนแรกนะครับและคนสุดท้าย หนึ่งนางสาวสวัสดิ์ผิวอ่อน นางพิสมัยจงใจ นางบำเพ็ญผิวอ่อน นางสุกัญญนีปิติคุณหาร ขอผู้รับรองครับ โอเคครับผม คนที่หนึ่งเสนอธีรวัฒน์ครับ มีใครเสนอคนอื่นอีกไหมครับ เชิญครับ นายศรีสาครเสนอนายทศพรแซ่ตังนะครับใครรับรองครับ โอเคครับ ท่านอื่นมีใครเสนออีกไหมครับ หนึ่งครับ นับหนึ่งสามหนึ่งเสนออีกไหมครับสอง สามครับเสนอสองคนครับเอาเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับด้านหน้า มาโชว์แล้วนะครับ หาเสียงหน่อยครับ
ท่านได้เสนอชื่อขึ้นมานะครับ ก็ ในส่วนของการ ที่ท่านจะให้ความไว้วางใจนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ มารับตำแหน่งตัวนี้นะครับ ก็จะพยายามทำหน้าที่นะครับให้ดีที่สุดนะครับ ก็อยู่ที่พี่น้องนะครับ ก็ให้ท่านได้เลือกตาม ความประสงค์ของท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใน เลือกผู้ใหญ่ธีรวัฒน์นะครับ ก็จะทำถนนให้ดีที่สุด เอาอย่างนั้น ครับผมขอบคุณมากครับ
เชิญท่านทศพรครับ
ครับ เรียนท่าน ผู้อำนวยการศูนย์นะครับท่าน วันชัยปิติคุณหารนะครับ ท่านกำนันสำรวยอินนาท่านรองปลัด แล้วก็พี่น้องอปพรทุกท่านนะครับ ต้องหาไหมครับเสียง <laughs> ก็ เป็นสมัยที่สองแล้วนะครับที่ที่พี่น้องเสนอชื่อ เข้ามา เพื่อที่จะเป็นประธานศูนย์นะครับ ในคราวที่แล้วก็ สละสิทธิ์นะครับ คราวนี้ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ไม่ไม่ขอหาเสียงแล้วกันนะครับ ครับ
ครับขอบคุณครับผม เอ่อในนี้ พรเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง นะครับ อ๋อครับ ขอกรรมการท่านกำนันแนะนำให้ขอกรรมการนับนะครับ อ่า หัวหน้าหัวหน้า ท่านใดสนับสนุนท่านธีรวัฒน์อินดีเบอร์สองครับ ครับโอ้ทำไมเยอะแยะจังเลยโอ้ยลงครับสูสีกันมากครับ น่าจะเฉือนกันไปครึ่งคะแนนนะครับ อาเชิญหันหน้ากลับมาได้ครับ นะครับ สรุปก็คือนะครับ เราจะได้รองประธานคือท่าน ธีรวัฒน์อินดีนะครับและท่านประธานก็คือท่านทศพรแซ่ตังนะครับ นะครับตามนี้แล้วก็ขออนุมัติเลขาสักคนหนึ่ง ให้ใครเป็นเลขาดีครับ หมู่สิบเป็น กรรมการอยู่แล้วครับผู้ใหญ่แต่ละหมู่เป็นกรรมการนะครับสิบเอ็ดแต่ขาดหมู่สิบสองก็ถือว่าครบเป็นสิบห้า ขาดเลขาคนหนึ่ง